สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ 29 เดือน 9 2565 กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของฟอสเตอร์แนะเบลลิงแฮมซบผี ดาวเตะที่ปฏิเสธแมนยู และก็เรื่องของเจมส์แนะซาก้าไปเรือใบพร้อมแล้วไปฟังกันครับฟอสเตอร์แนะเบลลิงแฮมซบผี เบนฟอสเตอร์อดีตทีมชาติประตูอังกฤษได้ออกมาแนะนำจูดเบลลิงแฮมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ให้เลือกสัญญากับแมนยูแทน ตอนนี้เบลลิงแฮมอยู่กับเสือเหลืองยิงประตูเกินไปกว่า 100 นัดแล้ว ทุกฤดูกาลโดยเบลลิงแฮมตกเป็นข่าวกับทีมเรอัลมาดริด ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ เชลซี และแมนยู โดยทางฟอสเตอร์ได้ออกมาแนะให้ย้ายมาเล่นให้แมนยูแทน แทนที่จะไปทีมอื่นๆอย่างเรือใบหรือลิเวอร์พูล โดยมีคำกล่าวของฟอสเตอร์ไว้ว่า สำหรับผมโดยส่วนตัวแล้ว ผมอยากเห็นเขาย้ายมาที่แมนยู ผมคิดว่าเขาจะมีบทบาทมากกว่าที่แมนยู เขาจะมีความรับผิดชอบมากขึ้น ซึ่งผมคิดว่าเขาจะสนุกกับมัน เบนฟอสเตอร์กล่าว ดาวเตะที่ปฏิเสธแมนยู ปัจจุบันนี้แมนยูเองหลายครั้งถูกดาวเตะปฏิเสธที่จะมาเล่นให้ในทีมโอลด์แทฟฟอร์ด ถึงแม้ว่าแมนยูจะมีกำลังทรัพย์ในการดึงตัวมาก็ตาม โดยเหตุแรงจูงใจต่างๆ แต่หลักๆแล้วก็จะเกิดจากการที่ไม่ได้ไปเล่นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองครับ และแมนยูได้พลาดเซ็นใครไปบ้าง แอดจะยกมา 3 คนที่ยังเล่นในปัจจุบันอยู่ จะเป็นใครเราไปฟังกันครับ เฟรงกี้เดยอง ทางแมนยูเองพยายามดึงตัวมาร่วมทัพ แต่เดยองเองไม่ต้องการไป โดยปัจจัยหลักก็จะมีเรื่องของแฟนสาวที่ไม่ให้ไป และการที่เดยองต้องการพิสูจน์กับบาร์ซ่าอีกครั้ง ดาร์วิน นูเญซ ระหว่างนั้นดาร์วินเองเนื้อหอมถูกทางแมนยูและลิเวอร์พูลในการเปิดศึกดึงตัวร่วมทัพ แต่แมนยูเองเสนอค่าเหนื่อยมากมาย แต่สุดท้ายแล้วดาร์วินก็เลือกอยู่ลิเวอร์พูลแทนครับ เออร์ลิง ฮาแลนด์ เคยมีข่าวกับแมนยูอยู่บ่อยครั้ง แต่ฮาแลนด์เองรู้จักน้าโอเล่เป็นอย่างดี แต่สุดท้ายเลือกที่จะปฏิเสธไป คาดว่าด้วยเรื่องของนโยบายด้านกีฬาของสโมสร และได้ย้ายไปเล่นให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์แทนก่อน และย้ายไปเล่นให้เรือใบและโชว์ฟอร์มสุดโหดณเวลานี้ ไม่เท่านั้นยังมีบรรดานักเตะคนอื่นที่ปฏิเสธอีก ไม่ว่าจะเป็นเกเรตเบล เอเดนอาซาร์ โรนัลดินโญ่ เป็นต้น เจมส์แนะซาก้าไปเรือใบ เดวิด เจมส์อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษได้ออกพูดถึงบูกาโย ซาก้าของทีมอาร์เซนอลว่าควรย้ายไปเล่นให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อโอกาสลุ้นแชมป์มากขึ้น โดยทางเรือใบเองมีข่าวว่าสนใจซาก้าในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา และทางซาก้าเองมีสัญญาเหลืออยู่กับปืนใหญ่ถึงเพียง 2024 เท่านั้น และทางปืนใหญ่พยายามไล่ในการต่อสัญญาอีกด้วยครับ โดยทางเดวิดเจมส์ได้ออกมาแนะให้ซาก้าไปเรือใบอีกด้วย โดยกล่าวไว้ว่า ถ้ามีโอกาสที่ซาก้าจะย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาจะร่วมทีมที่ดีที่สุดในอังกฤษในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ปัจจุบันอาร์เซนอลเป็นทีมที่ดีที่สุดในอังกฤษอย่างที่เราพูดกัน จากอันดับในลีกของพวกเขาล้วนๆ และผมเชื่อว่าเขาเป็นส่วนเสริมที่ยอดเยี่ยมสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ผมมีเพื่อนหลายคนในทีมอาร์เซนอล ดังนั้นผมเชื่อว่าเขาควรจะย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ เดวิดเจมส์กล่าว ถ้าหากผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ และสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ